ทำไมถึงมาวัดทับมิ่งขวัญ
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็ปฏิบัติธรรมที่อื่นอยู่ บางทีก็เข้าคอร์สเป็นหลายสิบคอร์สเลยนะ แล้วก็มาแถวปากช่องแต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
โอเค
แถวปากช่องอยู่ก็เกือบ2 ปี แต่รู้สึกว่ามัน ยังต้อง อะไรบางอย่างที่แบบว่ายังไม่ลงตัว ก็เลยพอดีมาเจอ หลวงพ่อคำไมที่บ้านบัวโฮมนะ ตามรอยหลวงพ่อเทียน ก็เลยขอตาม มา ลองดูตอนนั้นเท่าไหร่นะอาทิตย์หนึ่งนั่งไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง ก็รู้สึกว่าประทับใจก็เลยกลับไปใหม่ <laughs> ไปทีนี้ช่วง โควิดระบาดพอดีก็เลยอยู่ยาว เป็นปีไม่ได้กลับบ้าน ไม่มีรถกลับ เขาไม่มีรถโดยสารตอนนั้นก็ไม่วิ่ง ก็เลยอยู่ยาวจน ปัจจุบันนี้ก็น่าจะ เกือบ5 ปี4 ปี 4 ปีกว่า 4 ปีกว่า มากกว่าเกือบ5 ปีแล้ว63ปี63ใช่ปี63ตอนตามรอยหลวงพ่อเทียน ที่ถามว่าถ้า มาอยู่กับหลวงพ่อคำไมได้อะไรบ้างถามว่า ก็อย่างที่หลวงพ่อเทศ ก็จะมี คือเราเริ่มเข้าใจธรรมะมากขึ้นเรื่อยๆโดยการศึกษาจากหลวงพ่อคำไม ปฏิบัติด้วยแล้วก็ ฟังธรรมไปด้วยแล้วก็อัดเทปหลวงพ่อไปด้วย การที่เราปฏิบัติต่อเนื่องทุกวันทุกวันมันเป็นการสะสมอย่างหนึ่งมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเข้าใจ อ๋อแล้วแบบทำไมถึงต้องปฏิบัติต่อเนื่องมันจะมีกำลังทำให้เรา เหมือนตัวเหนี่ยวนำ ความรู้สึกตัวเหมือนตัวเหนี่ยวนำ1 2 3 4พอมันมีกำลังมากขึ้นเราก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อตัวนี้มันจะทำให้สเปซของความว่างมันเยอะขึ้น แล้วเราก็ มองเห็นความต่าง ตรงนี้มันจะเห็นชัดเจนความต่างของความไม่รู้สึกตัวกับความรู้สึกตัว พอเห็นความต่างมากเข้าเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ก็พอเข้าใจนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ถึงขั้นไหนอะไรแบบนั้นนะเดี๋ยว ต้องประมาณตนไว้ก่อน แต่พอเริ่มเข้าใจว่าอ๋อต้องทำแบบเนี้ยมันถึงจะ เข้าไปสู่กระบวนการของการ เขาเรียกอะไรนะระดับที่แบบล้างกิเลสเข้าไปไม่งั้นมันจะไม่ล้างมันต้องกลับมาเกิดอีก ถ้าล้างกิเลสได้เนี่ยก็โอกาสที่เราจะไม่กลับมาเกิดอีกก็พอจะเข้าใจตรงนั้นแล้ว แต่ต้องใช้เวลาและต้องขยันต้องรู้แบบ จริงๆบางครั้งมันก็รู้แบบถี่ยิบพอถี่ยิบปั๊บเนี่ยมันเหมือน มัน advance ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันหมุนไปเรื่อยๆแต่บางทีมันมีบางอย่างที่มันดึงให้กลับมาทางโลกเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราตกไปแล้วนะช่วงเนี้ยมันจะแบบ มันก็แบบเนี้ยชักกระเยอะอยู่ ไม่ได้เป็นแบบ ยังไม่ถึงขั้นแบบอย่างนั้นอะไรแบบนั้นแต่ก็พอเข้าใจ
สาธุครับ